นางเอกยิ้มหวานโบกมือลาเมืองไทยโผล่ซิดนีย์ไปกี่วันกระเป๋าใหญ่มาก น้ำฟ้า ธัญพัฒน์ ภัทรธีรชัยเจริญสาวหน้าใสอารมณ์ดีนักแสดงจากช่อง3ที่ผ่านผลงานละครมาหลายเรื่องกรงกรรม ทุ่งเสน่หา แม่ครัวคนใหม่ และล่าสุดกับบทบาททนายใน Dare to Love ให้รักพิพากษากลายเป็นดาวอีกดวงที่ฉายแสงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากว่างจากตารางงานล่าสุดน้ำฟ้าได้เผกกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และเธอได้ออกมาโพสต์ภาพและคลิปทำคอนเทนต์ที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วย ซึ่งกระเป๋าเดินทางนั้นใบใหญ่มากเอาไปถึง2ใบก็ไม่รู้ว่าไปกี่วันแต่ก็ทำแฟนคลับบ่นคิดถึงซะแล้ว